โอ้โห คนเขมรถึงกับไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับเมื่อล่าสุดรัฐมนตรีคนหนึ่งของเขมรดันไปเยี่ยมชมที่ปราสาทตาเมือนธมและไปเห็นว่าทั้งปราสาทเนี่ยถูกทหารไทยนั้นยึดเอาไว้หมดทุกๆพื้นที่ แถมรอบๆบริเวณปราสาทเนี่ยก็มีการเอาผ้าไปปิดไว้กันคนเขมรจากภายนอกเข้ามาในบริเวณ แต่ไทยเนี่ยอนุญาตให้เขมรเข้ามาได้แค่ทางเดียวคือทางบันไดจากฝั่งเขมร ขนาดรัฐมนตรีเขมรที่ไปเที่ยวที่ปราสาทแล้วบอกให้ทหารไทยเอาผ้าคลุมลงนะครับทหารไทยก็ยังไม่เอาลง เนื่องจากเป็นคำสั่งของผู้หลักผู้ใหญ่จากทางฝั่งไทยว่าห้ามเอาลงโดยเด็ดขาด ถึงกับทำให้คนเขมรเนี่ยไม่พอใจกันไปตามๆกันว่าทำไมทหารไทยถึงได้มีสิทธิ์ในการเอาผ้าคลุมมาคลุมรอบๆบริเวณปราสาท ป้องกันไม่ให้เขมรเข้าไปที่ปราสาทแบบนี้ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องที่คนเขมรเขากำลังช็อกตาตั้งกันอยู่เลยนะครับ เนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมาที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยที่ประเทศไทย มันมีการเข้ามาเยี่ยมชมของรัฐมนตรีของเขมรเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายแหลม ซึ่งนายแหลมเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเลขาธิการการชายแดน ซึ่งมีส่วนในการรับผิดชอบบริเวณเขตชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูเชีย เขาก็มีการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมบริเวณปราสาท ซึ่งระหว่างที่เยี่ยมชมเนี่ยเขาก็ไปสังเกตนะครับว่า เอ๊ะทำไมบริเวณรอบๆปราสาทเนี่ยทหารไทยถึงได้เอาพวกผ้า สีเขียวๆมาขึงไว้เต็มทุกพื้นที่ไปหมด แล้วในตัวบริเวณปราสาทเนี่ยทำไมถึงได้มีแต่ทหารไทย เฝ้าอยู่แทบทุกจะพื้นที่ แต่ทหารเขมรเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้ามีก็คือจะอยู่บริเวณทางขึ้นเสียมากกว่า ซึ่งพอเขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยมีการไปสอบถามทหารไทยว่าทำไมถึงต้องเอาผ้าคลุมมาปิดพื้นที่ไว้แบบนี้ แล้วก็มีการสั่งให้เอาลงด้วยนะ เพียงแต่ทหารไทยเราก็ไม่บ้าจี้ไม่ยอมเอาลงแล้วก็อ้างว่ามันเป็นคำสั่งจากเบื้องบนมาอีกที เขาเป็นทหารผู้น้อย ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาลงโดยพละการ ซึ่งก็มีการเจรจาต่อรองกันนานพอสมควร เพียงแต่สุดท้ายแล้วการเจรจามันก็ไม่เป็นผล ทหารไทยไม่ยอมเอาลงโดยเด็ดขาด มันก็เลยทำให้นายแหลมเนี่ยค่อนข้างที่จะหัวเสียพอสมควร แต่ก็ได้มีการเดินเยี่ยมชมปราสาทตามปกติ แล้วก็ดูนู่นดูนี่นั่น เพียงแต่หลังจากที่เดินชมปราสาทเสร็จมันก็มีพวกอินฟูเขมรหลายต่อหลายคน ได้มีการแชร์ข่าวนี้ออกไปในโลกโซเชียล เนื่องจากพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศไทยถึงต้องเอาผ้าเขียวๆไปปิดบริเวณรอบๆปราสาทตาเมือนธม เนื่องจากแถวๆนั้นในสายตาของคนเขมรมันคือพื้นที่ของพวกเขา พวกเขาก็เลยไม่พอใจว่าทหารไทยจะเข้ามายึดพื้นที่ของพวกเขาอีกแล้ว ลักษณะมันก็คงจะเหมือนกับเกาะกูด เพราะก่อนหน้านี้ทหารไทยนี่แหละ ที่เข้ามาบุกยึดเกาะกูดโดยพลการ แล้วก็ไล่ทหารกัมพูชารวมถึงคนเขมรออกจากพื้นที่ไปให้หมด และณปัจจุบันนี้ที่ปราสาทตาเมือนธมบริเวณตัวปราสาทก็มีแต่ทหารไทย ส่วนทหารของกัมพูชาก็อยู่ได้เพียงแค่ภายนอกเท่านั้นแต่ถ้าจะเข้าไปก็ต้องได้รับอนุญาตจากทหารไทยถ้ามันเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าในอนาคตเราก็คงจะต้องเสียพื้นที่บริเวณปราสาทให้กับประเทศไทยอีกแล้วนะสิแบบนี้เราจะอยู่นิ่งเฉยกันต่อไม่ได้เราจะต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชายื่นเรื่องนี้ให้ศาลยุติธรรมของโลกนั้นตัดสินว่าพื้นที่นี้เป็นของใครกันแน่และไม่ใช่เฉพาะแค่ปราสาทตาเมือนธมรวมถึงพวกเกาะกูดและอีกหลายๆวัดที่ในตอนนี้ก็มีทหารไทยเข้ามายึดพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น วัดตามาโนดและก็วัดควายสองวัดนี้นะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับแน่นอนหลังจากที่มีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกมาในโลกโซเชียลคนเขมรก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดในทันที และส่วนใหญ่พวกเขาก็จะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ว่าขนาดทำไมรัฐมนตรีคนใหญ่คนโตของเขมรอุตส่าห์ไปเยือนที่ปราสาทตาเมือนธมและบอกว่าให้ทหารไทยเนี่ยเอาพวกผ้าเสียวเขียวๆที่ล้อมรอบปราสาทออกทำไมทหารไทยถึงไม่ทำตามทำแบบนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติมันเป็นการไม่ไว้หน้ากันชัดๆรัฐบาลกัมพูชาจำเป็นจะต้องลงพื้นที่เข้าไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการด่วนที่สุดรวมถึงแล้วทำไมนายแหลมอุตส่าห์เป็นคนใหญ่คนโตของเขมร เขาไม่ให้เกียรติคุณขนาดนี้ทำไมคุณยังไปจับไม้จับมือกับเขาทำความเข้าใจกับพวกเขาอีกเราควรที่จะแสดงออกไปเลยว่าเราไม่พอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำอะไรโน่นนี่นั่น ก็คือสวดกันยับเยินเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าชัดเจนเลยตอนนี้ทหารไทยนั้นควบคุมตัวปราสาททั้งหมดไปหมดแล้วเขมรเล่าจะทำอะไรกันได้อีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวัดแถวนั้นมันเป็นวัดของเขมรทั้งหมดวัดตาเมือนธมวัดตามาโนดแล้วก็วัดควายเราจะต้องให้คนใหญ่คนโตของเราไปเจรจาและไล่พวกเขาออกจากพื้นที่แต่จริงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปต่อรองอะไรกับพวกเขาเพราะยังไงพวกเขาก็มีความคิดที่จะยึดที่ดินของเราอยู่แล้วเราอาจจะต้องใช้กำลังทหารในการขับไล่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องรีบนำเรื่องนี้ไปฟ้องต่อศาลโลกก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามไปมากกว่านี้ ยังไงซะถ้าพื้นที่นั้นมันเป็นของเรายังไงเราก็จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมรัฐมนตรีของเราดูอ่อนแอแบบนั้นประชาชนเลือกเขามาได้ยังไงเขาควรที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินของเขมรสิไม่ใช่เห็นว่ามีทหารไทยปกคลุมพื้นที่ไว้แบบนั้นก็ดันไปจับไม้จับมือกับพวกเขาแบบนี้ถ้าต่างชาติเห็นพวกเขาก็จะเข้าใจผิดไปหมดว่าเรานั้นยอมรับว่าพื้นที่นี้เป็นของเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกมาต่อต้านพวกเขาบ้างถ้าเรามัวแต่เงียบอนาคตเราคงจะโดนยึดหมดแผ่นดิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากรู้เหลือเกินว่าทหารไทยเข้ามายึดพื้นที่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่บางคนบอกว่าพวกเขาเข้ามาอยู่พื้นที่นี้ตั้งแต่ปี 1998 มันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐมนตรีเขมรคนนี้ทำตัวไร้ค่าและขี้ขลาดมากๆเขานั่นทรยศประเทศชาติยินดีที่จะไปตกลงจับมือกับพวกเสียม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าภายใต้การนำของรัฐบาลนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตกัมพูชาสูญเสียแผ่นดินไปตั้งมากมายให้กับเวียดนามและประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้นำของเรารู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นไงแต่เขาไม่ยอมนำเรื่องนี้ไปฟ้องต่อศาลโลกไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแต่การกระทำของเขานั้นมันบ่งบอกว่าเขาแกล้งเป็นคนที่รักเขมรแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่รักเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านายฮุนมาเน็ตเป็นพวกขี้ขลาดเขาไม่มีความเป็นผู้นำหวังว่าสักวันหนึ่งกัมพูชาจะมีผู้นำคนใหม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากองทัพไทยทำไมถึงละเมิดข้อตกลงตามข้อตกลงของปารีสที่พวกคุณเคยได้ลงนามสัญญาไว้ว่าจะเคารพอธิปไตยของเขมรคุณกำลังทำผิดเงื่อนไขระหว่างประเทศที่เคยเซ็นกันไว้ในวันที่ 23 ตุลาคม 1991 คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยสมัยก่อนพวกเขากลัวเขมรมากๆแต่หลังจากที่เราเกิดสงครามกลางเมืองพวกเขาก็รับรู้ว่าเรานั้นอ่อนแอจึงเข้ามายึดที่ดินของเราทีละนิดทีละนิดรวมถึงคนเวียดนามถ้าในหลังจากนี้เรากลับมาแข็งแกร่งเชื่อได้เลยว่าพวกเขาก็จะเกรงกลัวเราเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมัยที่เขมรเราเคยทะเลาะกันและเกิดความวุ่นวายพวกเสียมก็เอาทหารของพวกเขาเข้ามายึดพื้นที่เราทีละเล็กทีละน้อยจนสุดท้ายก็นำทหารของพวกเขานั้นเข้ายึดพื้นที่ของเราได้จนหมด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะคอยดูว่าผู้นำระดับสูงของเขมรจะออกมาชี้แจงยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่ะก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรส่วนใหญ่แทบจะ 99.99% ก็จะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ ที่ตอนนี้ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเต็มไปด้วยทหารไทยนะครับขนาดมีรัฐมนตรีของเขมรมาเยี่ยมชมทหารไทยเนี่ยก็ no สน no care ที่จะเอาผ้าคลุมลงซึ่งจริงๆมันก็ไม่แปลกนะครับ มาลึงเป็นรัฐมนตรีกัมพูชาดันมาสั่งทหารไทยแล้วเขาคงจะทำให้หรอกนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ